ตัวอย่างเพลง Donkey นะครับ The Donkey นะเวลาซ้อมให้มีเรื่องจังหวะที่แดนเล่นก็โอเคแล้วนะครับ ทีนี้มันจะดีขึ้นอีกถ้าเล่นได้ตรงจังหวะนะครับ ลองฟังตัวอย่างแล้วลองเล่นไปพร้อมกัน one two three four นับสอง นับสอง one two three four นับสอง นับสอง one two go สองสาม นับสองสาม